สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาตินะคะ ขอให้คุณพ่อทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันกับนุ้ยพร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ข้อมูลให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง และช่องแคบมาลากาค่ะ ขณะที่ร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง และมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะคะ บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลค่ะ และพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังนะคะ อันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ สำหรับมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ค่ะ ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบน ประเทศเวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้แล้วค่ะ และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันนี้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง กับมีลมแรง และในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนก็ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และในช่วงวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคมค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งนะคะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามาอัปเดตจาก ECMWF กันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 ธันวาคม ลมหนาวค่ะ ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องนะคะ อุณหภูมิในตอนเช้าจะลดลงเล็กน้อยค่ะ ช่วงกลางวันแดดแรง ส่วนในช่วงบ่ายค่ำก็มีฝนเล็กน้อยค่ะ เน้นภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกใกล้ชายฝั่ง ภาคกลางตอนล่าง และภาคเหนือค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนก็ยังตกต่อเนื่อง 60-70% ตลอดช่วงค่ะ ส่วนลมหนาวแรงๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ลงมาค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นหลังกลางเดือนไปแล้วค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนเฝ้าติดตามค่ะ ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงได้ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย